เนี่ย ไอ้เครือข่ายที่มันยากลำบากที่เครือข่ายคือเวลาเรา หัวใจอยู่หลายหลายดวงอยู่เหมือนกัน ที่จะขับเคลื่อนกัน
นะครับของสมาชิกเสื้อเขียวในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสครับตากใบนะครับเชิญสมาชิกตากใบช่วยทำเองครับ
ซึ่งเป็นผู้แทนในส่วนของ ทางอำเภอตากก็เป็นลักษณะอย่างนั้นนะครับผมเอาเป็นว่าผมมี
หน่วยนะครับแล้วก็ผู้บังคับการ แล้วก็พี่น้องฝ่ายปกครองตำรวจนะครับ
โยน EM พร้อมกับเทน้ำ หมักนะครับน้ำหมักหน้านะครับเพราะเราใช้ ปุ๋ยหมักปุ๋ยอินทรีย์นะครับ เพื่อเป็น เพราะฉะนั้นเราใช้ EM เป็นตัว กระจายนะครับ ตอนนี้ท่านก็
ว่าพักรบพักรัก เจ๊มาเจ้ายังไม่ได้เจ๊ เสื้อเขียวเสื้อเขียวมานี่บ้างมาเป็นกลางหลัง
เดี๋ยวพี่จะถอยหลังไม่ฉีกได้
ว่าปวดตัว